ครับก็สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้ช่องเกษตรพารวยสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ปลานิลนะครับแล้วก็ปลาตะเพียนที่เลี้ยงอยู่ในบ่อพลาสติกนะครับ ในบรรยากาศยามมื้อเช้าที่เขามารอกินเหยื่อกินอาหารนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าที่เขามากินอาหารนะครับมาถ่ายกินอาหารยามมื้อเช้า นะครับโตใหญ่แล้วเด้อพี่น้องเห็นบ่ นะครับ นะครับคือบรรยากาศ ยามมื้อเช้านะครับ พุ่นเราก็สิเห็นพุ่นเขามานะครับ มาถ่ายกินอาหาร ยามมื้อเช้านะครับผมก็สิเอาเศษข้าวนะครับ พี่น้องนั่นเห็นว่าขาวๆนะ ขาวๆนะ เนี่ย ผมจะเอาข้าวที่เหลือจากข้าวกินนะครับเนี่ยมาวางไว้น้ำมุมนี่เขาก็สิมากินนะครับปลาตะเพียนกับปลานิลเขาเป็นปลากินพืชนะครับเขาสิมากินพี่น้องเห็นบ่เขามาตอดกินอาหารนะครับ หลังจากนั้นเขาก็เคยกินอาหารยามมื้อเช้า นะครับ เขาก็สิมานะครับมาถ่ายกินอาหาร เลี้ยงอยู่ในบ่อพลาสติกนี่เป็นคลองใส่ไก่นะครับที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ นะ เป็นคลองใส่ไก่ น้อง ผลสียาวไปพูนนะครับ นะยาวไปสั่น ทางนี้ก็ยาวไปทางนี้ บ่ได้กว้างนะครับ นะครับ บ่ได้กว้างแต่ส่ำนี้ ยาวๆนะครับกดยาวเป็นคลองไว้ทั้งเขากับปลูกกล้วยคือยังผมเคยถ่ายเบิ่งแหละครับพี่น้อง วันนี้เขาก็สิมาเบิ่งให้มาเบิ่งปลายามมื้อเช้าว่าปลาที่เขาเลี้ยงน่ะ มันใหญ่อีหลีบ่นะครับมันใหญ่อีหลีบ่ กะพี่น้องก็เห็นแล้วนะครับว่าเนี่ยเห็นบ่ ปลาก็ใหญ่ นะครับ เนี่ยเขามาถ่ายกินอาหารยามมื้อเช้านะครับ เขาเคยกินเพราะว่าผมสิหว่านอาหารอยู่หม้องเก่าตลอดนะครับ เมื่อเขาหว่านอาหารอยู่หม้องเก่าตลอดเขาก็สิคุ้นเคยกับการที่มาถ่ายกินอาหารนะครับพี่น้องเห็นบ่ ปลาเขาเลี้ยงในบ่อพลาสติกได้นี่ครับบ่ได้กว้างนะครับความกว้างของมันก็แค่เมตรเดียวแต่ว่าความยาวนี่ผมขุดยาวไป เป็น 20-30 เมตรนะครับอ้อมสวนเลย นะครับ ก็เฮ็ดให้ปลาเขามีความรู้สึกว่าเขาได้อยู่บ่อใหญ่ นะครับ อารมณ์เขาก็ดีความเครียดก็บ่มีก็เฮ็ดให้เขากินอาหารดีแล้วเขาก็โตเร็วนะครับดีกว่าเขาเลี้ยงอยู่ในบ่อแคบๆนะครับอันนี้ผมก็ลองเอาวิธีคิดแบบโคกหนองนาเขามาใส่เบิ่งวิธีการ จัดการน้ำ นะครับของโคกหนองนา วันนี้ก็เอามาใส่กับการเลี้ยงปลานะครับปรากฏว่าได้ผลอีหลีครับ ได้ผลก็คือ คลองตัวเนี้ย มันสามารถที่จะให้หนึ่งน้ำบ่เสียพอเราใส่ ของผมประยุกต์ นะครับ ประยุกต์จากคนอื่นก็คือของคนอื่นเขาเจ้าสิขุดนะครับขุดไปจังซี่นี่เขาเจ้าสิบ่ได้เอาแนวรองนะครับบ่ได้เอาแนวรองของผมก็สิประยุกต์คือเอาพลาสติกรองสิให้น้ำ สามารถที่สิเก็บได้หลายมื้อแล้วก็บ่ซึมออกเร็วนะครับ ถึงแม้ว่าน้ำเราก็สิใช้ประโยชน์อยู่แต่ว่ามันก็สิบ่ซึมออกเร็ว นะครับ น้ำมันซึมออกมันก็ไปเลี้ยงกล้วยนะครับเห็นบ่นั่นต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยทางข้าง นะครับไปเลี้ยงกล้วยเลี้ยง ต้นไม้เฮานะครับสรุปแล้วการเลี้ยงอยู่ในบ่อพลาสติก นะครับการเลี้ยงอยู่ในบ่อพลาสติก ก็สามารถที่สิเฮ็ดให้ปลาเติบโตเร็วแต่ว่าผมว่าเลี้ยงอยู่ในบ่อพลาสติกต้องเป็นการขุดแบบยาวแบบนี้นะครับสิเฮ็ดให้ปลาโตเร็ว ปลาโตเร็วแล้วก็ปลาอารมณ์ดีบ่เป็นโรคนะครับ ตอนนี้ผมเอามาลงในนี่ก็สิมีลูกเขาแล้วเด้ครับ เดี๋ยวจะน้อยเฮาหว่านหัวอาหารลูกก็สิมานะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันช่วงหว่านหัวอาหารสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ นี่ครับตัวปลาเห็นบ่ใหญ่บ่ ตัวปลาก็ใหญ่แล้วนะครับนี่ แล้วก็บางปลานิลนี่ออกลูกแล้วนะครับคนเฮาสิเห็นเขามาลอยเต็มอยู่คนครับ มาถ่ายกินอาหารนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน เด้อครับผม ปลาครับ ปลานิลกับปลาตะเพียน
โอ้ใหญ่เลย
ใหญ่แล้ว ปลานิลกับปลาตะเพียน
โอ้ใหญ่เลย
ใหญ่แล้ว400-500 โตนี่นะครับ
แม่นี่บ่
แม่น
อืม
มันออกลูกแล้ว
อืม
ปลานิล ผมมาลงมาจากบ่อเพิ่นลงมานี่ แต่ว่ามาอยู่พี่นี่ใหญ่เร็วกว่า เพราะว่ามันยาวนะมันได้เล่นน้ำ
ที่มันกว้าง
ครับ
ไปกลับบ้านอยู่บ่
ไปอยู่ครับไปกัดข้าวโดนกัดกลับมา
อืม
ครับผม นะครับเพราะที่สังเกตว่าสิมีตัวน้อยมานำด้วยนี่ ตัวน้อยนี่คือลูกนะครับ นะการกินอาหารของเขาตัวใดตัวใหญ่ก็ กินเร็วกว่าตัวน้อยก็กินช้าตัวน้อยก็ถูกเบียดนะครับ ให้ตัวใหญ่อิ่มก่อนตัวน้อยจังสิได้มานะครับบรรยากาศของปลา ใหญ่แล้วเด้พี่น้อง สามันยาวไปทั้งพุ่นถ้าผมขี้คร้านย่างไปพุ่นตรงไปทั้งพุ่น นะครับประมาณงานหนึ่งนะครับในการขุดสาตัวนี้แล้วก็ทั้งเพียก็โค้งไปทั้งพุ่น พุ่นครับ โค้งอ้อมไปพุ่น อ้อมไปทั้งพุ่นพุ่นพุ่นแล้วก็อ้อมมาทั้งนี้นะครับ เห็นไหมพี่น้อง ปลาเขาสิบ่ค่อยย้านคนหรอกครับเพราะว่าได้กินอาหารนำคนอยู่ตลอดนะครับเนาะ แล้วก็ผมสิหว่านแตะหม้องนี้ตลอดแล้วก็หว่านเวลายามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง คันยามมื้อเช้าเขาบ่ได้กินเขาก็สิมาถ่ายกินยามมื้อแลงนะครับ แต่ว่าอยู่ในนี่ก็เลียนแบบธรรมชาติครับพี่น้องก็สิเห็นว่ามันมีความเป็นธรรมชาติคือจั่งคลองน้ำ นะครับคลองน้ำธรรมดา ก็เฮ็ดให้ปลาใหญ่เร็วนะครับปลาห่าวปลาใหญ่เร็ว พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ อยากสิเลี้ยง ปลา นิลปลาตะเพียน ปลาหมอชุมพรที่ผมเลี้ยงกันนี่บ่ว่าสิเป็นปลาดุกปลาหยังก็ตามนะครับ ก็สามารถที่สิ เบิ่งคลิปแล้วก็เอาไปลองเฮ็ดได้นะครับ ในการที่สิ ทดลองเลี้ยง นะครับปลานิลไปกินในครัวเรือนหรือสิเลี้ยงขายก็ได้นะครับ ผมแนะนำว่า เคล็ดลับในการเลี้ยงปลาให้ใหญ่เร็วก็คือเอาตัวเนี้ยครับเคล็ดลับในการขุดบ่อยาวแบบเนี้ยเป็นคลองใส่ไก่นะครับเฮ็ดให้หนึ่งเราสามารถปลูกกล้วยได้บริเวณรอบข้างสองบ่เปลืองเนื้อที่หลายนะครับแล้วก็สามเฮ็ดให้ปลา บ่เป็นโรคปลาห่าวแล้วก็ปลาใหญ่เร็วนะครับ ปลาว่าง่ายๆเขาก็สิมีความสุขนะครับ แล้วก็สิออกลูกได้พร้อมเห็นบ่พี่น้องอยู่ทางพู้นสิมีลูกเขาอยู่ไกลๆเพิ่นครับ นี่คือลูกปลานิลนะครับอยู่ไกลๆเพิ่น ครับ ลูกปลานิล หลายอยู่ฝั่งทางพุ่นก็มีครับลูกออกเป็นพันโตพุ่นละครับ อาหารเฮาก็ให้หัวอาหารปลาดุกนะครับหรือใส่หัวอาหารปลานิลก็ได้แต่ผมให้หัวอาหารปลาดุกเพราะว่าผมเลี้ยงปลาดุกนำเลี้ยงปลา หมอชุมพรหรือปลาเข็งชุมพรนำบ่เป็นการเสียหลายรอบนะครับเฮาก็ให้เขากินไปเลยนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ลูกปลานิลนี่ นะครับนะลูกปลานิลมาแล้วตัวน้อยๆนะ นี่คือปลานิลที่ผสมพันธุ์เองโดยธรรมชาตินะครับ ลูกเขามาเนี่ยเห็นบ่ ตัวน้อยๆนะครับ นี่ครับตัวน้อยๆเฮาบ่ต้องเฮาปล่อยเทื่อเดียวบ่ต้องผสมพันธุ์อีกเลยนะครับเห็นบ่ เนี่ย ตัวน้อยๆเนี่ยเต็มอยู่นี่นี่คือลูกเด้อครับเนี่ย นี่คือลูกเขา ลูก เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับปลาคาร์ฟก็มีตัวหนึ่ง พี่น้องเห็นบ่ปลาคาร์ฟ นะเห็นบ่ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟนะครับปลาคาร์ฟผมก็เลี้ยงกันได้นี่ได้นะครับนะ ปลาคาร์ฟ พี่น้องผู้ใดสนใจที่จะเลี้ยงนะครับหรืออยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งอยู่สวนผมได้นะครับ อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับมาเบิ่งได้ เป็นแปลงสาธิตนะครับซึ่งผมก็ สร้างแปลงสาธิตไว้แล้วก็ขายเมล็ดพันธุ์ผักนำนะครับผู้ใดสนใจอยากได้เมล็ดพันธุ์ผักก็ติดต่อได้นะครับหรืออยากมาเบิ่งงานในการเลี้ยงปลาในพื้นที่แค่2งานเฮ็ดเกษตรในพื้นที่2งานนะครับ พื้นที่2งานสามารถที่สิ มีผลผลิตนะครับเนี่ยอยู่นี่ก็ใกล้ๆเนี่ยเฮาก็ปลูกบักถั่วได้เลยครับ เห็นบ่อยู่ข้างสาเฮาปลูกบักถั่วพุ่มไว้ถั่วพุ่ม กิน ได้เป็นเดือนแหละครับเก็บได้เป็นเดือนก็บ่หมดนะครับพี่น้ำข้างสาในเพิ่นเฮาปลูกปอเทืองนะครับผู้ใดสนใจที่สิเฮ็ดก็ลองเข้ามาเบิ่งมาศึกษาเบิ่งนะครับ มื้อนี้ ช่องเกษตรพารวยนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งเทคนิคการเลี้ยงปลาในพื้นที่2งาน นะครับที่ เป็นปลานิลที่เฮาบ่เฮ็ดหมันได้ครับสามารถที่ขยายพันธุ์เองได้ตอนนี้ก็ออกลูกเป็นพันโตนะครับผมว่ามันปลาลูกคอกเต็มไปหมดที่จริงเป็นลูกปลานิลนะครับเฮากับปล่อยทีเดียวแล้วก็สามารถกินได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเลี้ยงต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ปลาคาร์ฟก็เลี้ยงได้นะครับผมลองเอาปลาคาร์ฟใส่กับตัวหนึ่งก็ใหญ่อยู่ครับ ครับ มื้อนี้ช่องเกษตรพารวยก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางเพจ นะครับพี่น้องทางเพจ หรือพี่น้องทาง ช่องเกษตรพารวย นะครับเพจใน Facebook นะครับ ก็ ฝากพี่น้องกดติดตามกดแชร์กด Subscribe นะครับ คันเป็นเพจก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อสิเป็นกำลังใจให้กับช่องเกษตรพารวยนะครับมื้อนี้ช่องเกษตรพารวยก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ